เราจะถามอะไรดีวะ ถามว่าที่นี่มีผีหรือเปล่า ดีกว่าไหม
เออ ก็ดีเหมือนกัน มึงลองถามดู
ต้องทำไงวะ ต้องสวดมนต์ไหมเนี่ย
สวดดิวะ เพื่ออัญเชิญผีเข้าแก้วเนี่ย
โอเคได้ โอมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ถ้าผีมีจริง มาสถิตถ้วยนี้ซะ อ่ะ ถามได้เลยไหมวะ
น่าจะได้แหละ
ที่นี่มีผีอยู่ใช่หรือไม่ เฮ้ย มันขยับแล้วว่ะ
เออ นั่นดิ มันจะไปที่ไหนวะ
เฮ้ย มันเขาว่าอะไรนะอ้วนอ่ะ เดี๋ยวกูส่องดูก่อนแป๊บนึง
เฮ้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย ก้าว มึงได้จ้างคนขยับแม่เหล็กใต้ตึกหรือเปล่าวะ
กูไม่ได้จ้างไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะ เหมือนกูเห็นอะไรวะ
มึงเห็นอะไรวะ
อ๋อ ไม่มีอะไร
แน่ใจนะ
ไม่มี ไม่มี ไม่มี
แต่หน้ามึงดูกลัวมากเลย
เดี๋ยวกูไปเยี่ยมแป๊บนึงนะ พวกมึงรอกูที่นี่แหละ
อ้าว มึงไปไหนอะ
เฮ้ย ไอ้ก้าวปวดขี้ว่ะ ไปก่อนนะ
เฮ้ย เดี๋ยว อย่าบอกนะว่า เฮ้ย ด้วย